แม่หมอสมัครเล่นโดยฟองสนานจามรจันทร์ คาดผลตรีเทพย้ายราศีต่อคนลัคนาสถิตกัน ภาพลัคนาสถิตราศีกันและเรื่องราวต่างๆของชีวิตและดาวจรสำคัญที่ทำมุมกับดวงชะตา พระราหูจรแปดย้ายจากมีนเข้าเดินในกุมระหว่าง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พฤหัสบดีจรห้าย้ายจากพฤษภเข้าเดินในเมถุน สิบสาม พฤษภาคม ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระเสาร์จรเจ็ดย้ายจากกุมเข้ามีนระหว่าง สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดินผิดปกติ พระเสาร์จรเจ็ดเดินกลับเข้าราศีกุมระหว่าง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มฤตยูจรศูนย์เดินในราศีพฤษภ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวสำคัญทางโหรที่เรียกกันว่าตรีเทพ อันได้แก่พระราหูจรแปด เจ้าของความลุ่มหลงมัวเมาความมืดอวิชชาหรือตัวแสบ พระฤหัสบดีจรห้า เจ้าแห่งปัญญาพิสุทธิ์ หรือหัวหน้าดาวดี เทวดาประจำตัวทุกคน พระเสาร์จรเจ็ด เทพเจ้าแห่งความระทม หรือตัวโทษ ตัวทุกข์ ตัวเศร้า มีกำหนดจะย้ายราศีในเดือนเดียวกัน จึงแม้จะได้ทำนายเค้าโครงชีวิตกว้างๆของคนทุกลัคนาราศีไปแล้ว ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ในวาระตรีเทพ ย้ายราศีเวลาใกล้เคียงกันนี้ ขอย้ำถึงผลให้เป็นแนวทางใช้ชีวิตกว้างๆ สำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีกัน ทำนายตามลัคนาเท่านั้น โปรดอย่านำคำทำนายไปใช้ผิดประเภทเป็นชาวราศีดังนี้ หนึ่ง ย้ำเตือนว่าพวกท่านยังอยู่ในระยะเวลา เจ็ด ปี ที่เริ่มมาตั้งแต่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะไปสิ้นสุดประมาณกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ทางชีวิตของพวกท่านเอง หรือในบ้านจะต้องรับมือกับปัญหาสุขภาพ หรือไม่ก็หนี้สินแปลกๆ ทั้งเป็นลูกหนี้ เจ้าหนี้ หรือบรรดาบริวารทั้งหลายในชีวิตเกิดปัญหา ให้ต้องแก้ไขเป็นระยะระยะ มฤตยูจรศูนย์ เดินในราศีพฤษภ ภพสุภะ ส่วนด้านบวกจากเกณฑ์นี้คือให้ลงมือตามหาความฝัน เช่น ฝันอยากจะหมดหนี้หรือลดหนี้ก็ลงมือทำ บางท่านอยากมีสุขภาพดี ลุกขึ้นมาลดน้ำหนักหรือออกกำลังกาย หรือหากจะไปเรียนต่อระดับสูง หรือหาทุน หรือผู้สนับสนุน แสวงบุญ หรือออกบวช หรือศึกษาศาสนา ปรัชญา ก็ให้หาจังหวะทำ สอง เกณฑ์ออกแนวบวกมากกว่าลบมายาวนานตั้งแต่มีนาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว และจะเป็นไปถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพียงแต่แนวบวกนี้ต้องผ่านการต่อสู้ ดิ้นรน ประมูลแข่งขัน หรือเหน็ดเหนื่อย เครียดในแบบไม่ได้อะไรง่ายๆ แต่สิ่งที่ได้ก็ยิ่งใหญ่ไม่เบาตามโฉลก ได้ลาภใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญ พระเสาร์จรเจ็ด เดินในราศีกุม ภพที่หก อริ เช่น อ่านหนังสือหัวฟู แต่สอบเข้าข้าราชการได้ช่วงหนี้ หรือสอบชิงแย่งทุนใหญ่มหึมาได้ แต่เป็นหนี้ต้องทำงานชดใช้ยาวนาน หรือไม่เคยมีหนี้ กลับเผลอใจไปเอาเงินสถาบันการเงินมา เจอดอกเบี้ยเครียด หรือประมูลได้งานใหญ่ทำยากโหดหิน เป็นต้น ส่วนด้านลบสำหรับเกณฑ์นี้ที่มีโอกาสเกิดคือ ลูกป่วย หรือสร้างปัญหาให้แก้ไข หรือมีปัญหากับแฟน หรือมีเรื่องให้เศร้าใจ สาม ตั้งแต่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เกณฑ์บวกเพิ่มเข้ามาในทางชีวิต เป็นเวลา สิบแปด เดือนเต็ม ไปจนถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือการเพิ่มการต่อสู้ ไขว่คว้า ดิ้นรน ประมูล แข่งขันด้วยการใช้เหลี่ยม แล้วจะได้ลาภแน่ๆ บนเงื่อนไขคือ ไม่ขัดใจอะไรกับใครตามโฉลก จะได้ลาภ อย่าคิดบาป ผิดใจเขา พระราหูจรแปด เดินในราศีกุม ภพที่หก อริ มาตรฐานเกษตร เช่น เคยมีเรื่องปะทะกันในหน่วยงาน พอตัดสินใจถอนฟ้อง ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือมีหนี้ยอมไกล่เกลี่ย ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เป็นต้น สี่ ตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคม ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เกณฑ์บวกสำหรับทุกท่านมากบ้างน้อยบ้างตามระดับวาสนา เพิ่มเข้ามาในชีวิตอีกหนึ่งเกณฑ์ คืองานจะคืบหน้า หรือได้เลื่อนวิทยาฐานะ บนเงื่อนไขว่าเป็นงานที่ไม่มีอำนาจบังคับบัญชา เช่น ประเภทที่ปรึกษา หรือรักษาการ หรืออีกในหนึ่ง หากมีปัญหาต้องรับมือเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยของพวกท่านเอง หรือพ่อแม่ หรือคนในครอบครัว ก็จะหายหรือดีขึ้นตามโฉลก ไข้หายเอง คนยำเกรง จะรุ่งเรือง พระฤหัสบดีจรห้า เดินในราศีเมถุน ภพที่สิบ กัมมะ มาตรฐานปรเกษตร และอุจจาวิราช ที่เคยเห็นมาเลือดออกในสมอง ต่อมาซึมหายไป หรือมีคนในครอบครัวป่วยหนัก หมอช่วยกลับมาได้ เป็นต้น ห้า ด้านลบแทรกเข้ามาในทางชีวิต ให้ซ้อมรับมืออาการดวงชะตาแตกระยะสั้นๆ ระหว่าง สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด คือชีวิตคล้ายคนอกแตก ห่วงหน้าพะวงหลัง เครียดทางชีวิต หรือเรื่องในบ้าน หรือชีวิตคู่ หรือคนรัก หรือการเรียนระดับสูง ในระดับกินไม่ได้ นอนไม่หลับตามโฉลก ถอยอาหาร บริวารจะจากไป พระเสาร์จรเจ็ด เดินผิดปกติในราศีมีน ภพที่เจ็ด ปัดนี้ ชะตาแตกหรือพินทุบาท เช่น ต้องจบทางชีวิตคู่ หรือเลิกกับแฟนที่คบกันมานานเสียศูนย์ไปเลย หรือเครียด เรื่องลูก หรือบริวารทั้งหลาย หรือห่วงหน้าห่วงหลัง ทั้งเรื่องเรียน ทั้งคนในครอบครัวป่วย เป็นต้น อย่างไรก็ตามด้วยระยะเพียงสั้นๆที่เกณฑ์ลบนี้จะเกิด รอบนี้อาจจะยังไม่ปรากฏหรือสำแดงอาการ แต่พวกท่านจะไปรับดวงแตกนี้เต็มๆปีหน้า ตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ยาวนานถึง สอง ปีครึ่ง อีกทั้งอย่าลืมว่าพวกท่านยังได้รับการคุ้มครองจากหัวหน้าเทวดาประจำตัวคือ ไข้หายเอง คนยำเกรงจะรุ่งเรืองอยู่ ระหว่าง สิบสาม พฤษภาคม ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามข้อ ห้า จึงคาดว่าเรื่องด้านลบ หากจะปรากฏช่วงนี้จะลดความดุเดือดลง หก ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป กลับไปรับเกณฑ์ออกแนวบวกมากกว่าลบตามข้อ สอง และจะเป็นไปถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพียงแต่แนวบวกจากเกณฑ์นี้ต้องผ่านการต่อสู้ ดิ้นรน ประมูลแข่งหรือเหน็ดเหนื่อย เครียดในแบบไม่ได้อะไรง่ายๆ แต่สิ่งที่ได้ก็ยิ่งใหญ่ไม่เบาตามโฉลก ได้ลาภใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญ พระเสาร์จรเจ็ด กลับมาเดินในราศีกุม ภพที่หก อริ กล่าวโดยสรุป ดาวใหญ่ย้ายราศีรอบนี้ ถือว่าตั้งแต่ต้นพฤษภาคมถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกท่านได้เกณฑ์บวกมากกว่าลบหลายเรื่องทีเดียว แม้จะแทรกชะตาแตกให้ลองรับมือกับความผันผวนของชีวิตบ้าง เรื่องลูก รัก สุขภาพ หนี้สิน ลูกน้อง ก็ไม่กระไรนัก เพราะสู้แล้วยังได้